ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ห้าสิบสี่แยกจาก ขณะที่เขาเดินอยู่บนทางเดินภูเขาและฟังการเล่าเรื่องของหลิงเฟิงหัวใจของฉินเลี่ยราวกับถูกกระปุกเครื่องปรุงหกใส่มันทั้งเปรี้ยวหวานขมเค็มเผ็ดรสชาติเหล่านี้หลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อครึ่งปีก่อนตอนที่หลิงอวีฉีได้รู้ว่าเขาครอบครององค์ตราเมฆดาราจนสามารถเป็นสมาชิกหลักของหอเมฆดาราเมื่อไหร่ก็ได้นางลอบกังวลอยู่พักใหญ่เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นโซ่ตรวนของเขาหลิงอวีฉีจึงหมกมุ่นกับการฝึกฝนเพื่อหวังว่าสักวันนางจะสามารถเข้าหอเมฆดาราไปพร้อมกับเขาได้หลิงอวีฉีเคยกล่าวไว้ นางหวังว่านางจะไล่ตามหลังเขาไม่มากและนางยังหวังว่าจะได้ก้าวไปอยู่ระดับเดียวกับเขา แต่ครึ่งปีต่อมาขณะที่เขายังฝึกฝนอยู่ในเมืองหลิงหลิงอวีฉีได้พบกับโอกาสพลิกผันชีวิตด้วยการข้ามขั้นจากหอเมฆดาราเพื่อเข้าสู่หุบเขาเจ็ดอสูรที่เป็นกองกำลังระดับเหล็กดำได้ในทันที นั่นเป็นหนทางสู่ชีวิตที่ดีฉินเลี่ยไม่มั่นใจว่าเขาควรจะร้องไห้หรือหัวเราะดี ตอนนี้เขารู้สึกสับสนไปหมด หัวหน้ากำลังรอเจ้าอยู่ที่ทางเข้าเมืองจู่ๆหลิงเฟิงกล่าวขึ้น ฉินเลี่ยประหลาดใจที่เห็นหลิงเฉิงเย่อยู่ที่ทางเข้าเมืองโหนกแก้มของเขาซูบผอมใบหน้าซีดเผือดเขาจ้องมองท้องฟ้าด้วยสีหน้าว่างเปล่าแถมยังถอนหายใจบ่อยครั้งอีกด้วย ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองหลิงที่ลานบ้านที่ที่ตู่เจี้ยหลันและตระกูลของนางเคยอาศัยมีรถม้าหรูหราที่ทำจากหยกขาวตั้งอยู่รถม้าสลักเป็นลวดลายงดงามอัญมณีและไข่มุกจำนวนมากถูกฝังเข้าไปเมื่อแสงตะวันส่องกระทบแสงสะท้อนอันเจิดจ้าค่อนข้างเสียดแทงดวงตาของฉินเลี่ย มีสัตว์อสูรหินผาทองคำสี่ตัวที่ใช้ในการลากรถม้าคันนี้โซ่สีเงินล่ามพวกมันเอาไว้พวกมันได้รับคำสั่งให้คอยเฝ้าระวังอยู่ข้างรถม้าแม้พวกมันจะเป็นสัตว์วิญญาณระดับสองแต่ตอนนี้พวกมันกลับเชื่องโดยสมบูรณ์ มีผู้ฝึกวรยุทธ์หญิงผู้งดงามสองคนยืนอยู่ข้างๆรถม้าออร่าของพวกนางถูกเก็บซ่อนเอาไว้พลังที่แท้จริงต้องสูงส่งอย่างแน่นอนพวกนางกำลังสนทนาและหัวเราะเสียงเบากับเรื่องบางอย่างอยู่ ฉินเลี่ยมองไปที่หลิงเฉิงเย่จากนั้นจึงมองไปที่รถม้าก่อนจะย่นหน้าผากเล็กน้อย ในที่สุดเจ้าก็กลับมาจากทางเข้าเมืองหลิงในที่สุดหลิงเฉิงเย่ก็เห็นร่างของอีกฝ่ายจู่ๆ เขารีบเดินไปหาโดยทันที จากที่ไกลๆผู้ฝึกวรยุทธ์หญิงพุ่งดังงามที่อยู่ในลานบ้านของตู่เจี้ยนหลันสังเกตเห็นการกระทำของหลิงเฉิงเย่จึงได้เผยรอยยิ้มออกมาราวกับพวกนางพบเห็นเรื่องราวขบขันก่อนจะเอามือปิดปากและหัวเราะเสียงเบาออกมา เมื่อมีโอกาสพวกนางจะลอบมองมาที่ฉินเลี่ยแต่แม้พวกนางจะเผยรอยยิ้มแต่ดวงตาของพวกนางกลับเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง มันเป็นนิสัยของผู้ฝึกวรยุทธ์ระดับสูงที่ชอบดูถูกผู้ที่อยู่ต่ำกว่า ลุงหลิงฉินเลี่ยเดินมาถึงตรงหน้าพลางถอนหายใจเล็กน้อยท่านจงใจรอข้าเช่นนี้ท่านมีเรื่องอะไรหรือครับ จู่ๆหลิงเฉิงเย่ก็เผยความอายออกมาเขาอ้ำอึ้งอยู่พักหนึ่งก็ไม่สามารถสรรหาคำพูดดีๆมาได้เขามองกลับไปที่รถม้าและคิดถึงเส้นตายในวันพรุ่งนี้ในที่สุดเขาก็ฝืนพูดออกมาว่าลุงหลิงทำให้เจ้าเสียประโยชน์แล้วล่ะ ฉินเลี่ยยังคงนิ่งเงียบ แต่นี่เป็นโอกาสที่จะมีหนึ่งครั้งในชีวิตของน้องฉีและน้องเสวียนซวน รวมทั้งตระกูลหลิงด้วย มันเป็นโอกาสที่ข้าไม่กล้าใฝ่ฝันถึงหลิงเฉิงเย่สูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะหายใจออกมาตระกูลหลิงเป็นเพียงกองกำลังเล็กๆเท่านั้น พวกเราไม่มีทางเลือกนอกจากตามติดหอเมฆดาราเพื่อความอยู่รอดอันน้อยนิดเมื่อสิบปีก่อนภรรยาและเพื่อนสมัยเด็กจำนวนมากของข้าต้องตายเพราะความอ่อนแอของตระกูลหลิง เพราะตระกูลหลิงอ่อนแอน้องสองของข้าจึงตายอย่างน่าอับอายที่ข้าทำได้คืออดทนเท่านั้นต่อให้ข้าจะรู้ดีว่าคนที่บงการเรื่องนั้นเป็นใครข้าก็ทำได้เพียงแสร้งทำเป็นเหมือนเฉยและต้องมาเจ็บปวดต่อสีหน้าและคำพูดอันเย็นชาของอีตัวอย่างตู่เจี้ยหลัน เขาจ้องมองฉินเลี่ยด้วยสีหน้าเจ็บปวดก่อนจะกล่าวอย่างจริงจังว่าลุงหลิงทำให้เจ้าเสียประโยชน์แล้วล่ะต่อให้เจ้าจะดูถูกข้าอย่างไรข้าก็ขอรับไว้และไม่คิดจะต่อว่ากลับแม้แต่คำเดียวแต่แต่ลุงหลิงหวังหวังว่าเจ้าจะสามารถโน้มน้าวน้องฉีด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งได้เพราะไม่เพียงแค่นี่เป็นโอกาสที่จะพลิกผันโชคชะตาของตระกูลหลิงเท่านั้น แต่มันจะพลิกผันการเติบโตตลอดชีวิตของน้องฉีอีกด้วย ถ้านางพลาดโอกาสนี้ไป นางจะต้องเสียใจไปชั่วชีวิตและตระกูลหลิงก็จะ ฉินเลี่ย พวกเราก็ขอให้เจ้าไปโน้มน้าวน้องฉีด้วยหลังจากพวกเขาได้ยินว่าฉินเลี่ยกลับมา ทั้งหลิงเฉิงจื้อและหลิงข่านการก็รีบมาขอร้องเขา เมื่อเห็นสีหน้ากังวลของคนทั้งสาม ประกอบกับได้ยินคำขอร้องอันสิ้นหวังมุมปากของฉินเลี่ยโค้งขึ้นเพราะความขมขื่นหลังจากเงียบอยู่นานสองนานในที่สุดเขาก็กล่าวว่าทำไมท่านคิดว่าข้าจะสามารถโน้มน้าวนางได้ท่านเป็นพ่อของนาง ลุงของนางท่านลุงใหญ่ของนาง ถ้าพวกท่านยังทำไม่ได้ แล้วข้าจะไปทำได้ยังไงล่ะครับ เพราะพี่สาวรักเจ้ายังไงล่ะเสียงหลิงเสวียนซวนดังมาจากด้านหลังของคนทั้งสามดวงตาของนางสั่นไหวนางเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะกล่าวว่าเพราะพี่ไม่อยากยกเลิกพิธีมั่นหมายเพราะพี่ไม่อยากเห็นเจ้าเจ็บปวดเพราะพี่กลัวว่าเมื่อพี่จากเมืองหลิงไปแล้ว นางจะเสียเจ้าไปตลอดกาล สายฟ้าฟาดเข้าใส่จิตใจของฉินเลี่ย ฉินเลี่ยอย่าไปฟังพวกเขาถ้าพี่สาวไปแล้ว นางจะไม่มีวันกลับมาที่เมืองหลิงได้อีกถ้าหากถ้าหากเจ้าไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะเข้ากองกำลังในระดับเดียวกับหอศูนย์ทมิฬหรือไม่ก็หุบเขาเจ็ดอสูรได้ ความหวังระหว่างเจ้าและพี่สาวก็คงจบสิ้นลงหลิงเสวียนซวนเมินคำต่อว่าของหลิงเฉิงเย่และคนอื่นนางยังกล่าวอย่างดื้อรั้นว่าในอดีตข้าเข้าใจเจ้าผิดไปมาก แต่ข้าไม่มีวันลืมว่าเจ้าเคยช่วยตระกูลหลิงเอาไว้หลายครั้งทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้าไม่เข้าใจว่ามันส่งผลดีต่อตระกูลมากน้อยแค่ไหนแต่ข้าแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยตระกูลละกลิงคอนสำนึกในบุญคุณอย่างเช่นการรักษาสัญญาณที่ให้ไว้กับท่านตาฉินชานนั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่ข้าอยากจะพูด เมื่อกล่าวจบนางไม่สนคำต่อว่าขอหลิงเฉิงเย่หลิงเฉิงจื้อและหลิงข่านการอีก นางหันหลังเดินจากไป ฉินเลี่ยตกตะลึงเพราะคำพูดของนางอยู่นานสองนาน ถ้าหากเจ้าไม่แข็งแกร่งมากพอที่จะเข้ากองกำลังในระดับเดียวกับหอศูนย์ทมิฬหรือไม่ก็หุบเขาเจ็ดอสูรได้ ความหวังระหว่างเจ้าและพี่สาวก็คงจบสิ้นลง ถ้าข้าไม่พยายามข้าก็จะเอาแต่ตามหลังอยู่เรื่อยไปข้าแค่อยาก อยากก้าวไปอยู่ระดับเดียวกับเจ้าข้าไม่อยากเป็นภาระของเจ้า คำพูดของหลิงเสวียนสวนหลังหลิงหวีอิ้วชี่ดังก้องซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหัวของเขาทำให้เขาอยู่ในภวังค์นานสองนาน นางอยู่ไหนผ่านไปสักพักจู่ๆฉินเลี่ยก็ถามขึ้นหลิงเฉิงเย่นหน้าผากในใจของเขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเขาชี้ไปที่บ้านหินของฉินเลี่ยพลางกล่าวว่าเมื่อสามวันก่อน นางขังตัวเองอยู่ในบ้าน จู่ๆหัวใจของฉินเลี่ยก็บีบรัดเขาไม่รอให้หลิงเฉิงเย่และคนอื่นได้พูดอีก เขารีบเดินไปที่บ้านของตัวเอง คิดว่าเด็กคนนั้นจะเลือกทางไหน ใครจะไปรู้เขารู้ดีว่าทันทีที่นางไป นางจะขึ้นไปอยู่บนฟากฟ้าราวกับดวงดาวถ้าเขาปล่อยนางไปเขาอาจจะเสียนางไปตลอดกาล ถ้าเขาไม่ทำล่ะถ้าผู้หญิงคนนั้นเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาภายหลัง นางจะไม่บ่นทุกวี่ทุกวันหรอกหรือ ข้าชักจะสงสัยกับการตัดสินใจของเขาแล้วสิ ด้านข้างรถม้าอันหรูหราสาวงามจำนวนหนึ่งจ้องแผ่นหลังของชินเลี่ยที่ไกลลับไปพวกนางสนทนาเสียงเบาดวงตาของพวกนางเอ่อล้นไปด้วยความสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางพวกนางมีหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งจะอายุ ยี่สิบ ปีนางพันผ้าพันแผลสีน้ำเงินหม่นร่างสูงผอมของนางพิงกับรถม้าสีขาวราวกับหยกผิวของนางขาวราวกับหิมะใบหน้างดงามของนางส่องสว่างสุขใสราวกับหยกก็ไม่ปาน นางไม่สนใจกลุ่มคนที่สนทนากัน อีกทั้งนางไม่ได้ปริปากพูดมาตั้งแต่เริ่มนางก้มหัวลงราวกับกำลังทำการฝึกฝนอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า แต่ว่าหญิงสาววัยสามสิบพุ่งงามกลับต้องการความเห็นของนางหนึ่งในพวกนางจึงเอ่ยปากถามว่าลู่หลี เจ้าคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหานี้ยังไงถ้าเด็กคนนั้นยอมช่วย เจ้าก็จะมีรุ่นน้องถึงสองคน เจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้ ผู้หญิงพวกนี้เป็นเพียงผู้ฝึกวรยุทธ์จากหุบเขาอสูรทมิฬไม่ใช่ลูกศิษย์โดยตรงของเจียวหลิวอวี ดังนั้นสถานะของพวกนางจึงไม่สำคัญมากนักเมื่อเทียบกับลู่หลี ข้าไม่อยากเสียพลังงานไปกับการคาดเดาที่ไม่มีแก่นสาร สิ่งเดียวที่ข้าสนใจคือผลลัพธ์สุดท้ายต่างหาก ผู้หญิงที่เหลือต่างพากันหัวเราะติดขัดกับการตอบเช่นนั้นเมื่อเห็นว่านางกล่าวในส่วนของนางแล้วพวกนางจึงหยุดการสนทนา อีกด้านหนึ่ง ก๊อกก๊อกฉินเลี่ยเคาะประตูเบา ฮ่าฮ่า ข้าบอกว่าข้าไม่อยากพบใครทั้งนั้นหลิงอวีฉีตะโกนเสียงต่ำจากในบ้าน ข้าเองฉินเลี่ยกล่าวเสียงต่ำ ไม่มีเสียงตอบมาจากในบ้านกลับกันมีเพียงเสียงเสียดสีของเสื้อผ้าเท่านั้นที่ดังขึ้น หลังจากนั้นประตูก็เปิดออกจากด้านในหลิงอวีฉีผู้โศกเศร้าเดินออกมาก่อนจะจ้องมองเขาอย่างเงียบงันหลังจากเขาเข้ามา นางหันหลังพร้อมกับปิดประตูอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้หลิงเฉิงเย่และคนอื่นที่กำลังตามมาสามารถเห็นเหตุการณ์ภายในได้ ภายในบ้านทั้งสองคนต่างจ้องมองกันอย่างเงียบงันพวกเขาต่างรู้สึกว่ามีคำพูดนับล้านอยากจะพูดแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มอย่างไรดี ข้า ฉินเลี่ยเป็นฝ่ายเริ่ม ถ้าเจ้ามาที่นี่เพื่อโน้มน้าวข้า เจ้าก็หยุดทำเถอะข้าไม่อยากฟัง จู่ๆหลิงอวีชีขัดขึ้น ฉินเลี่ยถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะนิ่งเงียบไปพักหนึ่งจู่ๆเขากล่าวว่าข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะต้องการมาโน้มน้าวแทนตระกูลหลิง พ่อของเจ้าลุงรองหรือลุงใหญ่ของเจ้าข้าไม่ได้มาที่นี่เพราะน้องสาวของเจ้าด้วยข้าแค่อยากมา เพื่อเจ้าและตัวข้าเอง ดวงตาของหลิงอวีชีสั่นไหวขณะรอคอยให้อีกฝ่ายพูดต่อในใจของนางเบ่งบานด้วยความสงสัยใคร่รู้อันเจิดจ้า เจ้าบอกว่าเจ้าหวังจะช่วยข้าในอนาคต เจ้าบอกว่าเจ้าไม่อยากเป็นภาระให้กับข้าหวังว่าจะก้าวไปอยู่ระดับเดียวกับข้าฉินเลี่ยมองไปที่นางนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเป็นฝ่ายกุมมือนางก่อนในขณะที่ดวงตาของหลิงอวีฉีเต็มไปด้วยความสับสนเขากล่าวต่ออย่างอ่อนโยนว่าข้าสามารถบอกเจ้าได้เลยว่าถ้าตอนนี้เจ้ายังอยู่ในเมืองหลิง เจ้าจะไม่มีวันอยู่ระดับเดียวกับข้าได้หากเจ้าจากไปหากเจ้ามุ่งสู่หุบเขาเจ็ดอสูรก็จะสามารถไล่ตามข้าได้ทัน ไม่มันไม่ควรเป็นแบบนี้ข้าไม่อยากได้ยินหลิงอวีฉีพยายามกลั้นน้ำตานางส่ายหัวซ้ำไปซ้ำมา ไปซะไปจากเมืองหลิง เข้าร่วมกับหุบเขาเจ็ดอสูรพยายามอย่างหนักเพื่อที่เจ้าและข้าจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งฉินเลี่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาหยิบแผ่นวิญญาณแผ่นแรกที่เขาใช้เวลามากว่าครึ่งปีถึงจะสร้างสำเร็จก่อนจะผลักมันไว้ในฝ่ามืออันอ่อนนุ่มมอของหลิงอวีฉีและกล่าวว่านี่เป็นแผ่นวิญญาณแผ่นแรกและแผ่นเดียวที่ข้าสามารถทำได้สำเร็จ นี่เป็นก้าวแรกสู่เส้นทางการหลอมอุปกรณ์ของข้า เพื่อให้เป็นเช่นนั้นข้าต้องเสียหยาดเหงื่อและความพยายามไปมากและวันนี้ข้าขอมอบมันให้เจ้า มือของหลิงอวีฉีสั่นเทานางกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาพลั่งพลูออกมาจากดวงตา ถ้าเจ้าอยากให้พวกเรามีอนาคตงั้นเจ้าก็ต้องไปจากเมืองหลิงมีเพียงหุบเขาเจ็ดอสูรเท่านั้นที่สามารถดึงพรสวรรค์ของเจ้าออกมาได้ฉินเลี่ยคำราม ร่างของฉินเลี่ยสั่นเทิ้มอย่างรุนแรง เพราะงั้นไปซะไปบอกกับพ่อเจ้าบอกว่าเจียวหลิวอวีหรือใครก็ช่างงอทำให้เจ้าตาสว่างจนอยากไปหุบเขาเจ็ดอสูรด้วยสีหน้าหนักแน่นมืออาที่ยังกุมเอาไว้เขาออกแรงพลักนางออกมาจากบ้านหินก่อนจะพาตัวเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเขาคำรามผ่านประตูว่าเจ้าต้องพยายามเต็มที่แล้วรอข้าอยู่ที่หุบเขาเจ็ดอสูรรอให้ข้าไปหาเจ้าในอนาคตข้า ฉินเลี่ยขอให้สัญญาข้าจะต้องไปหาเจ้าอย่างแน่นอน หลิงอวีฉียืนอยู่หน้าประตูฟังเสียงคำรามต่ำของฉินเลี่ยน้ำตาไม่มีทีท่าว่าจะหยุดไหล ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบภายใต้ดวงตาที่คาดหวังของผู้เป็นพ่อในที่สุดนางก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับดวงตาที่เมื่อยล้า นางเดินไปยังทิศทางที่รถม้าหรูหราตั้งอยู่ ภายในบ้านฉินเลี่ยขดตัวอยู่หลังประตูดวงตาแดงก่ำเขากัดฟันเพื่อพยายามข่มเสียงกรีดร้อง อีกด้านหนึ่งสายตาเข้มงวดของลู่หลีเผยแววประหลาดใจออกมาเมื่อเห็นหลิงอวิชีเดินมาทางนี้ นางยืนขึ้นและเดินไปที่หน้าต่างที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นห้องของตู่เจี้ยหลันก่อนจะกล่าวว่าหัวหน้า นางตัดสินใจได้แล้วค่ะ ยอดเยี่ยมมากไปหาเด็กคนนั้นแล้วมอบยาบัญญัติถือกำเนิดให้เขาบอกเขาให้ลืมเรื่องเกี่ยวกับหลิงอวีชีให้หมดสิ้นจากภายในห้องน้ำเสียงสนิทสนมและเย็นชาดังขึ้น รับทราบค่ะ ลู่หลีตอบรับก่อนจะเดินไปยังทิศทางที่ตั้งของบ้านหินของฉินเลี่ยเมื่อนางและหลิงอวีชีเดินสวนกันร่างของนางสั่นเทิมเล็กน้อยมันไม่หยุดสั่นจนกระทั่งนางหันกลับมามองหลิงอวีชีด้วยสีหน้าไม่ใส่ใจก่อนจะก้าวเดินต่อไป เพียงไม่นาน นางมาถึงด้านหน้าประตูของบ้านหินของฉินเลี่ยขวดยาขนาดเล็กอันละเอียดอ่อนไหลเข้าไปยังช่องว่างที่อยู่ด้านล่างประตูหิน นางกล่าวอย่างเย็นชาว่าถ้าเจ้าสามารถฝ่าไปถึงพลังระดับก่อเกิดได้ยาบัญญัติถือกำเนิดจะช่วยเพิ่มโอกาสของความสำเร็จให้ มันจะช่วยลดความเสี่ยงที่ร่างของเจ้าจะระเบิดจนสังหารตัวเจ้าเองเมื่อเจ้าก้าวจากขั้นต้นไปยังขั้นกลางของพลังระดับก่อเกิด นางทิ้งช่วงไปพักหนึ่งก่อนจะกล่าวต่อว่าการตัดสินใจของเจ้าทำข้าประหลาดใจเล็กน้อยแต่ว่าข้ายังต้องบอกเจ้าเอาไว้อยู่ดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นางจะเป็นรุ่นน้องของข้า นางไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดาในเมืองหลิงอีกต่อไป นางจะก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ของการฝึกฝนในอนาคต นางจะได้มองเห็นทิวทัศน์ที่กว้างไกล นางจะไม่มีวันได้อยู่ในโลกเดียวกับเจ้าอีก ข้าหวังว่ายาบัญญัติถือกำเนิดนี้จะทำให้เจ้าลืมเรื่องนาง ลืมความปรารถนาของเจ้าที่มีต่อนาง มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับเจ้าทั้งสอง ทันทีที่นางกล่าวจบนางไม่คิดจะฟังเสียงตอบรับของฉินเลี่ย นางยืนขึ้นและเตรียมตัวจากไป หยุดอยู่แค่นั้นแหละจู่ๆฉินเลี่ยเปิดประตูหินและขว้างยาบัญญัติถือกำเนิดใส่ฝ่ามือนาง ใบหน้าหล่อเหลาของเขาเย็นชาราวกับน้ำแข็งเขากล่าวอย่างฉุนเฉียวต่อหน้าลู่หลีว่าเจ้าและหัวหน้าของเจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องระหว่างนางกับข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์หุบเขาเจ็ดศูนย์งั้นเหรอสักวันข้าจะไปหานางและเจ้าจะต้องเป็นสักขีพยานในเรื่องนั้น ช่างเป็นคนที่น่าสนใจดีได้สิข้าจะรอริมฝีปากของลู่หลีโค้งขึ้น นางยิ้มด้วยท่าทีถือตัวและไม่ใส่ใจก่อนจะเก็บยาบัญญัติถือกำเนิดเอาไว้นางกระซิบกับตัวเองว่าน่ารังเกียจสิ้นดีก่อนจะเดินจากไป สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น